กาญจนบุรี ดวงเฮงจริงๆ เฮลั่น แจ็คกุมารทองถูกเลขธูป โชว์เลขท้ายสองตัวลอตเตอรี่ หลังทำพิธีบวงสรวงเบิกเนตร องค์ท้าวมหาพรหมประจำจังหวัดกาญจนบุรี ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ต้องเรียกได้ว่าปังแบบฉุดไม่อยู่เลยล่ะค่ะ หลังหวยรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ออกเลขท้ายสองตัวหกหก ซึ่งงานนี้ทำเอาคอหวยที่ได้ไปร่วมพิธีบวงสรวงเบิกเนตรองค์ท้าวมหาพรหมประจำจังหวัดกาญจนบุรีถูกกันเพียบ พร้อมเฮลั่น เมื่อแจ็คกุมารทอง นายจักรพันธ์การสมพรต ได้โพสต์โชว์ความเฮงถูกลอตเตอรี่เลขท้ายรัฐบาลสองตัวล่าง หลังวันเบิกเนตรวันเสาร์ที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำให้ถูกใจคอหวยที่มาร่วมพิธีบวงสรวงตั้งท้าวมหาพรหมประจำจังหวัดกาญจนบุรี โดยเลขที่จุดเป็นเลขธูป หลังทำพิธีงานนี้ พร้อมเผยแผ่บารมีองค์ท้าวมหาพรหม การที่มาสร้างองค์ท้าวมหาพรหม เนื่องจากบริเวณนี้ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง มีเชลยศึกที่มาร่วมสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแควเสียชีวิต ไม่มีสถานที่ฝังหรือเผาศพนับหมื่นหมื่นศพ และศพจำนวนมากจะมาฝังบริเวณที่ตั้งขององค์ท้าวมหาพรหมนี้ เพราะบริเวณนี้เป็นป่ารกทึบ ซึ่งห่างจากจุดสะพานที่เห็นปัจจุบัน เป็นเส้นทางเก่า ทางรถไฟใหม่นี้การมาสร้างก็ไม่ได้นำศพผู้เสียชีวิตออกไปมีการสร้างรางรถไฟทับไปเลย จุดนี้จึงเป็นพื้นที่ที่มีอาถรรพ์ จึงได้ปรึกษากับผู้ใหญ่ทางจังหวัดกาญจนบุรี ด้วยการสร้างสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจของชาวกาญจนบุรี รวมถึงจังหวัดใกล้เคียง จึงเป็นที่มาของการสร้างองค์ท้าวมหาพรหมนี้ขึ้นมา รวมถึงยังมีต้นไม้ตะเคียนทอง มาจัดวางไว้ให้สักการะบูชาอีกด้วย และอนาคตตรงนี้จะเป็นจุดแลนด์มาร์คอีกจุดหนึ่ง นอกจากสะพานข้ามแม่น้ำแคว อนาคตบริเวณนี้จะมีองค์เทพต่างๆมาสิงสถิต อยู่บริเวณนี้เป็นจำนวนมาก เพราะบริเวณนี้ฮวงจุ้ยที่ดีมากๆ แต่หากประกอบการค้าจะไม่ค่อยดีนะ โดยเฉพาะอีกไม่นานเส้นทางมอเตอร์เวย์จะเปิดใช้งาน ประชาชนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ จะมามากขึ้นอย่างแน่นอน ข่าวนิว ยี่สิบสี่ กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน รายงาน